วันนี้ก็ ตำพริกกินนะคะ โขลกให้ละเอียด <laughs> กินแบบบ้านๆ กินแบบบ้านๆนะคะ ดูนะคะ หน่อไม้สดๆเลย หน่อไม้นี่เลย นี่ฉีกอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย แล้วก็น้ำพริก น้ำพริกปลาทู ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี กิน จริงๆต้องใช้มือ นะ เขาเรียกว่าตัวประกอบเดินผ่านหน้ากล้องก็ได้ <laughs> นี่ ข้างถนน ไม่ได้ซื้อนะคะ ข้างถนนนะคะ เนี่ยกฐินเนี่ย กฐินข้างรั้วไม่ใช่ ข้างถนนเลย เจอที่ไหนก็ จอดแวะเก็บกฐิน อือหือ ชอบ มะเขือยาวเผา หวานหวาน กินข้าวแบบเนี้ยอร่อยบอกเลย อร่อยกว่ากินเหลาอีกเหลาๆนี่นะไปทีนึง ไปกินทีนึงพอแบบ ได้ให้เขารู้ว่าเออเราก็กินเหลานะอะไรเงี้ย แต่ถ้าถามว่าอร่อยอ่ะสู้ผักน้ำพริกไม่ได้ อร่อยสุด หน่อไม้หวานมากเลยอ่ะ อร่อยนะคะ